ห้ามพลาดสำหรับท่านที่เสพติดความสะใจและจินตนาการอันเร่าร้อน มู่หลงเหวยว่านลิขิตหวนลักในรูปแบบหนังสือเสียงและอีบุ๊กซื้อได้ที่เมบแล้ววันนี้ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ได้ดูเรื่องต้นไม้แห่งชีวิตกันบ้างไหมเอ่ยนะคะ คุณหยางจื้อแล้วก็คุณหูเกอแสดงดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็นักแสดงในเรื่องก็แบบโอ้แสดงทักษะการแสดงเยี่ยมมากเลย จากนั้นเราจะไปอัปเดตละครเรื่องใหม่ของน้องซ่งจูเอ๋อกันหน่อยนะคะ น่าสนใจมากเลยค่ะ ใครจะมาเป็นพระเอกคนต่อไปด้วย แล้วก็เรื่องราวเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ปิดท้ายด้วยละครนะคะที่ประสบความสำเร็จในช่องโทรทัศน์แห่งชาติของจีน ซี ซี ที วี ในตอนนี้ค่ะ มีเรื่องไหนที่พวกเราคนไทยนั้นก็ดูเป็นเพื่อนกันอยู่กับคนจีนหรือเปล่าเอ่ยนะคะ เพราะว่าเรื่องที่ลง ซี ซี ที วี มันก็จะลงในไอ้สตรีมมิ่งด้วยนะคะ แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเรามาเริ่มต้นที่ต้นไม้แห่งชีวิตกันก่อนนะคะ ดอเจนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็หมดสติด้วยค่ะ แล้วก็ต้องถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลในเมืองนะคะ ทางด้านไปจูเองก็ถูกไล่ออกจากทีมลาดตระเวนไปอีกค่ะ แล้วก็เป็นตัวละครจางฉินฉินนั้นมีไอเดียใหม่ขึ้นมานะคะ ดอเจนั้นได้รับบาดเจ็บแล้วหมดสติไปก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล ตอนนี้แอดหวานตามมาถึงตอนที่สิบแล้วก็สิบเอ็ดนะคะ สถานการณ์ที่แน่นอนขึ้นอยู่กับแบบผลการเอ็กซเรย์ค่ะ ก็ต้องรอคุณหมอเนาะ ไปจูเองก็อยู่ใกล้ๆให้กำลังใจดอเจนะคะ เมื่อเหอชิงหยวนผลักเธอออกไปเนี่ยเศร้าอินเฟิงค่ะ ก็ทนไม่ไหวจึงตะโกนว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ นี่มันเกินไปแล้วไม่ใช่หรอนะคะ ก็อืมทะเลาะกันจากนั้นนะคะทางด้านของซื่อหลงก็ถามสมาชิกทีมลาดตระเวนแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ว่ามีใครบางคนนะที่มีแบบมือขวาถูกตัดขาดไป แล้วก็เจอไหมแล้วก็ความสูงเนี่ยพอๆกับเขาเลยนะคะทางด้านของหลินเป่ยเซิงก็บอกกับครอบครัวของดอเจว่าควรจะส่งดอเจไปโรงพยาบาลในเมืองดีกว่า เพราะว่าโรงพยาบาลในอำเภอเนี่ยไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะมารักษาเขาได้ค่ะ ภรรยาของดอเจร้องไห้นะคะ แล้วก็ไปแบบคำควรต่อหน้าผู้ใหญ่อำเภอหลินค่ะ บอกว่าส่งเขาไปในเมืองไม่ได้นะ เธออยากให้เขาตายที่บ้าน ไม่ใช่ข้างนอกนะคะ มิฉะนั้นเนี่ยดอเจจะต้องโทษเขาแน่ๆเลย เอ้า อีนี่ก็เขาจะเอาสามีไปรักษาแต่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคืออาการหนักแล้วไม่ต้องไปหรอก ถ้าจะตายก็ให้ตายที่บ้านค่ะ ทางด้านของเหอชิงหยวนก็ดุด่าไปจูว่าเฮ้ยตัวเองนั้นเธอเป็นคนทำลายนะคะ หัวหน้าทีม แล้วกล้าดียังไงยังจะไปเยี่ยมเขาอีกนะคะ ออกไปออกไปออกไปจากทีมลาดตระเวนก็โดนไล่อย่างหมูอย่างหมาเลยค่ะ ทางด้านของจางฉินฉินก็กล่าวว่าเออตอนนี้เธอคิดไอเดียใหม่ๆได้ แต่ว่ามันจะต้องใช้เงินทุนเนาะลงทุนประมาณ ห้าหมื่น หยวนค่ะจากนั้นในที่ประชุมจึงมีการประกาศว่าโรงพยาบาลได้ตัดสินใจใช้เงินส่วนใหญ่สำหรับการปรับปรุงห้องอาบน้ำเพื่อจะซื้อเข็มขัดพยุงนะคะ แล้วก็มีพวกกระดาษชำระคือต้องลงไปในงบด้วย ซึ่งก็จะแจกจ่ายฟรีให้กับหมู่บ้านนะคะ ทั้ง ยี่สิบ แห่งในอำเภอด้วยค่ะ ทางด้านซือหลงก็บอกกับไปจูว่านะคะ เธอสามารถทำงานที่นี่ได้อย่างสบายใจนับจากนี้เป็นต้นไป จางฉินฉินปลอบใจไปจูนะคะ โดยกล่าวว่าไม่จำเป็นต้องรู้สึกกดดันหรอก งานที่เนี่ยง่ายกว่างานที่หน่วยลาดตระเวนมากเลยค่ะ ลินเป่ยเซิงนะคะ ก็คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องไร้สาระเซาอินเฟยอธิบายว่าให้ผู้ให้ผู้ว่าการอำเภอหลินน่ะบอกบอกว่าการรายงานข่าวไม่เคยมีจุดประสงค์เพื่อช่วยเหลือ หรือว่าต้องการจะมาแบบสร้างปัญหาให้ใครนะ แต่ว่าเสนอข่าวเพื่อเป็นการสะท้อนความจริงทางสังคมอย่างเป็นกลาง แล้วก็ถูกต้องแม่นยำค่ะ แล้วก็ตอบสนองต่อสิทธิของประชาชนในการที่พวกเขามีสิทธิ์รับรู้ข้อมูลด้วยนะคะจากนั้นเนี่ยก็มาดูที่พนักงานเอ่อมาดูที่โรงพยาบาลบ้าง พนักงานโรงพยาบาลคนหนึ่งได้คัดค้านผู้อำนวยการจางนะคะ โดยกล่าวว่าคนในพื้นที่ชนบทน่ะก็เป็นคนเหมือนกันไม่ใช่หรอ ทุกคนต่างก็รอคอยห้องอาบน้ำกันมานานแล้วนะ ตอนนี้งบประมาณได้รับการอนุมัติแล้วทำไมถึงยกเลิก หลังจากการประชุมแค่ครั้งเดียวล่ะนะคะ ก็แน่นอนว่าทุกคนอยากจะให้เกิดความเจริญก้าวหน้าขึ้นนะคะ ในโรงพยาบาลหลังจากการประชุมเสร็จนะคะ จางฉินฉินได้ถามความเห็นของเหยียนจือว่า เอ๊ะ ทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่านะคะ ยังไงก็ยังไง ก็ต้องดันให้โปรเจกต์นี้มันผ่านให้ได้ค่ะ โอ้โห ก็ทุกที่มีปัญหาจริงๆนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม การที่เราคิดดีทำดีกับชุมชนหรือว่าหน่วยงานที่เป็นแบบสาธารณกุศลอะไรแบบนี้มันก็เป็นเรื่องดีนะคะ เพราะฉะนั้นแบบทุกประเทศเขาก็มีกันนะเพื่อนๆ เออ ก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้ามีเวลาอย่าลืมไปดูกันสำหรับต้นไม้แห่งชีวิตค่ะ ทุกที่มีความหวังหมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะแอดวานพาเพื่อนๆมาดูละครย้อนยุคเรื่องใหม่ของน้องซ่งจูเอ๋อค่ะซ่งจูเอ๋อนั้นนะคะ ก็เป็นนางเอกที่โตเป็นสาวแล้ว ตอนนี้น้องเขาลดน้ำหนักนะเพื่อนๆ ตัวแบบผอมลงมากๆเลยนะคะ น่าเป็นห่วง ผอมลงจนน่าเป็นห่วงอ่ะเพื่อนๆคิดดูแล้วกันตัวบางเฉียบเลยนะคะ อาจจะเป็นเทรนด์ของของคนที่ถูกเรียกว่าสวยในเมืองจีนนะคะ ตอนนี้ลดกันแบบโอ้โหเหมือนโครงกระดูกเดินได้กันเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าน้องซ่งจือเอ๋อมีเครื่องหน้าที่สวยมากๆเลยนะคะ เหมาะกับละครย้อนยุคมากค่ะ สำหรับพระเอกเนาะเขาบอกว่าเป็นพระเอกชื่อดังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ใหม่นะคะ ก็เลยเป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะซีรีส์เรื่องใหม่ อืม เรื่องใหม่ล่าสุดถ้าเป็นโปรเจกต์เปิดกล้องเนี่ย ก็จริงๆก็มีอยู่เรื่อยๆ เพราะน้องซ่งจูเอ๋อไม่เคยว่างงานเลยนะคะ <laughs> หลังจากที่ผ่านมรสุมเรื่องของภาษีมาได้ค่ะ แล้วก็ซีรีส์ที่จะมีคิว on air ในปีนี้ก็มีหลายเรื่องเนาะ อย่างเรื่องที่พวกเราอยากดูกันนะคะ อ่า อะไรนะ ลูกพี่ลูกน้องอ่ะเพื่อนๆ เออ <laughs> ชอบเรียกชื่อเหมือนนิยายต้นฉบับนะคะ เรียกชื่อลูกพี่ลูกน้องนะคะ เรื่องนี้ก็สนุกดีนะคะ ข้าผู้นี้อะไรนะ ข้าผู้นี้โชคดีอะไรที่สุดใช่ไหมคะ มาเพื่อนๆจ๋า มาที่ช่องคอมเมนต์เลยนะคะ ชื่อไทยเนาะ ชื่อไทยชื่ออะไรเอ่ย มาบอกแอดวานหน่อยนะคะ ก็คาดว่าเรื่องนี้น่าจะได้รับความน่าสนใจเป็นพิเศษ เพราะว่าเพื่อนๆเห็นพระเอกยัง พระเอกก็หล่อนะ ส่วนพระรองหล่อมากโอ้ยแต่แล้ว พระรองหล่อมากเลยนะคะ อืม ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนบทให้พระรองสักนิดไหม เพราะว่าพระรองก็โคตรเลวเลย <laughs> แต่ว่าพระรองหล่อมากเลยนะคะ ก็ทำให้ได้รับความสนใจในระดับหนึ่งทีเดียวค่ะ เรื่องราวเป็นอย่างไรเอ่ยนะคะ สำหรับเรื่องลูกพี่ลูกน้องค่ะ เรื่องราวเป็นชะตาชีวิตที่ผันผวนของนางเอกของพวกเรานะคะ เจินเจียฝู ซึ่งในชาติก่อนนั้นนางไปแต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องลำดับนะ ลำดับที่ที่สองของนางนั่นเองค่ะ แต่ว่าพวกเขากลับติดอยู่วังวนทางการเมือง เพราะว่าเป็นลูกชายที่ไม่เอาถ่านนั่นเองนะคะ ก็ต่อมานะคะ ท้ายที่สุดเนี่ยนางก็กลายเป็นเหยื่อเพราะว่าความสวยนั่นเอง หลังจากชะตากรรมอันน่าเศร้านะคะ นางเอกของพวกเราหลังจากที่เสียชีวิตแบบ โอ้ฮองเฮามันจับฝังทั้งเป็นเลยเพื่อนๆทำให้ขาดอากาศหายใจแล้วก็ตาย จากนั้นก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่นะคะ ในช่วงที่นางเอกของพวกเรากำลังจะต้องแต่งงานนั่นเองค่ะ แต่พระเอกของพวกเรานะคะ ก็คือมาปรากฏตัวให้นางเอกได้เห็น ซึ่งตัวของนางเอกเนี่ยในตอนแรกก็จำเรื่องราวของพระเอกในช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยได้หรอก แต่ว่านางเอกก็รู้ว่าเป็นพระเอกนี่แหละเผยโยอัน เป็นคนที่ช่วยนางได้ให้หลุดรอดจากจากแบบศัตรูของนางกับคนที่จะมาเอานางไปเป็นเมียอย่างเงี้ยนะคะ นางเอกก็เลยต้องต้องใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ ก็ต้อง <laughs> ต้องเอามาให้ได้ก่อนนะคะ ต้อง ต้องหาหลัวเองอ่ะ นางเอกต้องชิงหลัวก่อน ก็คือถ้าไม่มีหลัวก่อนนี่ก็โดนแน่ๆเลยนะคะ นางเอกก็วางแผนการแต่งงานของนางกับเผยโยอันอย่างจงใจเลยค่ะ สร้างสถานการณ์โน่นนี่นะคะแล้วก็ทั้งคู่ก็มีเรื่องราวด้วยกันเนาะ ในนิยายต้นฉบับมีไปจนถึงมีลูก แล้วก็ลูกโตเลยนะคะ เป็นเรื่องราวที่ก็แบบครอบคลุมดี ก็เรื่องการเดินเรื่องในนิยายต้นฉบับเขาไปเรื่อยๆอ่ะเพื่อนๆก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นนะเอาจริง ถ้าโปรเจกต์ซีรีส์มันไม่ใช่น้องซ่งจูเอ๋อเนี่ยก็คงเอ่อสิยังไงดีอ่ะนิยายเรื่องนี้ก็คงจะจะธรรมดาเพื่อนๆก็คงจะไม่เลือกที่จะที่จะอ่านก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่สนใจเนาะชอบฟังอะไรเงี้ยก็ไปฟังที่ช่องลำนำรักนักเขียน Novel Lover นะคะเล่าไว้จบแล้วเนาะใช้ชื่อเรื่องว่าลูกพี่ลูกน้องนะคะสำหรับเรื่องนี้นอกจากซ่งจูเอ๋อกับเฉินชินไห่นะคะนางเอกพระเอกแล้วเนี่ยมีคุณเฉินลั่วเฉียนมีคุณจางฮุ่ยเหวินแล้วก็นักแสดงมากมายอีกหลายคนเลยนะคะน่าติดตามมากๆค่ะถ้ามี part ของ part แบบชีวิตเก่าให้ดูบ้างก็ดี แต่ไม่รู้ว่าละครจะสามารถสร้างได้ไหมเนาะ เพราะว่ามันเป็นการฟื้นคืนชีพ อาจจะต้องเลยตามเลย เพราะว่ามันก็สามารถจะทำบทละครให้มันอยู่เฉพาะในจุดที่เป็นที่เป็นในชาติเดียวได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าในนิยายคือนางเอกของเราชาติที่แล้วชะตากรรมก็น่าโศกเศร้า นะคะ ชาติที่แล้วถูกสามีใช้เป็นเครื่องมือเพื่อจะไต่เต้าทางการเมือง แล้วก็ถูกยกนะเมียยกเมียให้กับคนอื่น สุดท้ายแล้วก็ต้องจบชีวิตลงนะคะ ด้วยการถูกบังคับให้ฆ่าตัวตายจากยายฮองเฮา ซึ่งมันก็แค้นมานานแล้วนะคะ ตอนที่เอ่อตอนที่จักรพรรดิหรือว่าตอนนั้นอะคือคนที่แบบรักนางเอกอะยังอยู่มีชีวิตอยู่ฮองเฮามันทำตัวดี มันก็อ่อนอ่อนทุกอย่าง แต่พอจักรพรรดิตายปุ๊บนะคะ มันก็จับนางเอกเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปเลย ด้วยความจงรักภักดีเนาะเออเอาเข้าไปในโลงแบบฝังทั้งเป็นนะเพื่อนๆเพราะอยากจะเห็นนางเอกนั้นทรมานที่สุดนะคะ อือ ก็ถือได้ว่านางเอกของเรามีโอกาสฟื้นคืนชีพ ซึ่งก็เกี่ยวกับท่านพ่อด้วยเนาะความรักของพ่อ พ่อไปออกทะเลเนาะไปหา อะไรนะไปหาไอ้ปะการังอัมพันอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเอามาให้ลูกอะไรเงี้ยก็ลูกก็ฝันถึง ก็เป็นเรื่องราวแบบอืมปนปนแฟนตาซีเล็กๆน้อยๆนะคะเออเหมือนสไตล์แอดวานชอบ <laughs> ก็ใส่ใส่แฟนตาซีเข้าไปด้วยนะคะแต่ก็ไม่ได้เน้นแฟนตาซีใส่แฟนตาซีแต่ก็ไปเน้นเรื่องความความรักแล้วก็การต่อสู้ในบ้านแล้วก็การต่อสู้เอาตัวรอดซะมากกว่านะคะก็สำหรับเรื่องนี้น่าจะมีเรื่องราวของการต่อสู้ทางการเมืองด้วยอะไรด้วยเนาะในราชสำนักเพราะว่าพระเอกของพวกเรานี่ก็แหมตอนแรกนึกว่าเป็นคนตระกูลเผยแต่จริงไม่ใช่นะเพื่อนๆเป็นลูกพ่อเต้นะคะเป็นลูกของอ๋องก่อนเป็นลูกของอ๋องจากนั้นก็เป็นลูกของฮ่องเต้เพราะว่าท่านอ๋องก่อกบฏแล้วก็ขึ้นครองราชย์ค่ะก็เดี๋ยวรอ on air แล้วก็อย่าพลาดชมกันนะคะมาปิดท้ายด้วยละครฮิตๆนะคะของทาง ซี ซี ที วี ของจีนกันบ้างค่ะตอนนี้ก็มีของคุณเจ้าลี่อิงกับคุณจูหย่าเหวินเลยนะคะคุณเจ้าลี่อิงก็เรื่องดินแดนสร้างฝันนะคะแสดงคู่กับคุณหวงเซียวหมิงนั่นเองก็เป็นเรื่องราวพัฒนานะคะบ้านเกิดดีๆแล้วก็ร่วมมือร่วมใจโอ้ยรักสามัคคีดีอะเรื่องนี้ดีเพื่อนๆไปดูเถอะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือปีแห่งสันติสุขนะคะก็เป็นเรื่องราวของจีนย้อนยุคที่มีความโหดๆ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของยุคโกลาหลไงแต่ถ้าไปดูเรื่องคำวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆนานาก็เหมือนกับชาวเน็ตจีนทั่วไปนั่นแหละเพื่อนๆค่ะไม่เคยพอใจกับอะไรเลยอชาวเน็ตจีนเขาไม่เคยพอใจนะคะกับเรื่องใดเลยที่ไปทางเดียวกันอะไรเงี้ยไม่เลย <laughs> ต้องมีคำติคำโน้นคำนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆก็ไปดูกันได้เองเลยแล้วก็ตัดสินกันเองเลยนะคะคือละครที่ on air เนาะอย่างแนวของคุณเจ้าลี่อิงเนี่ยก็เป็นแนวที่เป็นเฉพาะกลุ่มนะที่จะชอบนะคะมันไม่ใช่ในแนวตลาดที่เป็นจูบเอ่อแล้วก็แบบกลมๆฟัดเหวี่ยงกันอะไรเงี้ยไม่ใช่เลยนะคะกลมๆกลมๆอะไรแอดวานอ๋อกลมๆก็คือจูบกันแล้วก็กอดกันแนบแน่นแล้วก็กิ้งกิ้งไปบนเตียงอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ในแนวนั้นไงเพราะฉะนั้นแล้วนะคะมันเป็นการตลาดเฉพาะกลุ่มก็คือกลุ่มที่เขาชอบดูอะไรแบบแบบเออ ชิลๆรักบ้านเกิดอ่ะเพื่อนๆบอกไม่ถูกแนวแนวแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เนื้อหามีคุณภาพนะคะแล้วก็พิถีพิถันด้วยอะไรด้วยทีนี้พอเหมือนจริงเกินไปเนาะดารงดาราเขาก็แต่งตัวเหมือนคนยุคสมัยหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเชยบ้างอะไรบ้างนะคะก็ไม่ได้โดนใจวัยรุ่นแต่อะไรก็ตามเนื้อหานะคะเนื้อหาก็ยังคงเหมาะนะคะที่จะต้องเป็นซีรีส์ต่อไปเพราะว่าถ้าไม่มีเลยมันก็ไม่ได้ไงอืมไม่มีเลยจะดูอะไรที่มันเป็นเรื่องราวของการสร้างสรรค์บ้านเมืองบางทีแล้วเนาะสิ่งที่เราจะสามารถสร้างสมดุลให้ชีวิตได้เนี่ยเพื่อนๆไม่ควรจะตัดอะไรไปเลยนะในชีวิตของพวกเราควรจะแบบให้มันปนๆกันบ้างอย่างเพื่อนๆหรือว่าน้องๆบางท่านที่ยังเรียนอยู่อะไรเงี้ยก็อาจจะชอบแนวรักแนวเพ้อฝันนะคะแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวนี้เด็กไทยชอบอ่านแบบเรื่องราวที่เป็นชายรักชายหญิงรักหญิงอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ต้องเบาๆลงหน่อยเนาะเอาเอาอย่างอื่นเอาในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมาอ่านบ้างนะคะเรื่องราวของชายชายหญิงหญิงอ่านได้ก็ไม่ผิดแต่ว่าหมกมุ่นไงเออมันมีคำว่าหมกมุ่นนะคะแล้วก็แยกแยกแยะได้แต่ไม่ทำ <laughs> ว่าวัยรุ่นไทยเนาะสังเกตได้เลยนะคะก็สามารถจะแยกแยะได้แต่ก็แบบเออไม่เอาฉันชอบแบบนี้ฉันก็จะอยู่ของฉันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีเวลาก็ลองทุ่มเทพลังงานนะคะทุ่มเทเวลาไปแบบดูเรื่องราวที่แบบมันเรียกว่าอะไรดีอะที่มันมีความพิถีพิถันคุณภาพสูงๆแล้วก็ช่วยเรียกแรงบันดาลใจที่จะรักบ้านเกิดหรือว่ารักประเทศชาติอะไรแบบนี้บ้างเนาะ <laughs> เออก็สลับสลับกันไปนะคะกับพวกดราม่ากับพวกแบบความบันเทิงในแบบที่เป็นจินตนาการเนาะเอาละค่ะปรารถนาดีต่อทุกคนเลยนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงและเดี๋ยวกลับมาพบกับแอดวานใหม่ใน episode ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ